สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันภัทราพรขอกั้นกลางกับรายการข่าว ทั้งวันทันเหตุการณ์อีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะไปติดตามข่าวที่เราเคยนำเสนอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็คือข่าวผอ.โกงเงินค่าอาหารกลางวันนักเรียนนะคะ สำหรับข่าวนี้จะเป็นยังไงขอเชิญคุณพัฒภูมิค่ะ
ครับสวัสดีครับ พบกับผมนายวัฒภูมิแสงพิมายเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นกันที่ข่าวดังศาลสั่งจำคุก เจ็ดสิบ ปี อดีตผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่ ในจังหวัดนราธิวาสนะครับ ที่ไปโกงค่าอาหารกลางวันเด็กนะครับ เห็นว่าหลายกรรม หลายวาระรวมแล้ว เจ็ดสิบ ปีนะครับ โดยศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้า อ่านคำพิพากษาคดีนาย เฉลิมพลสิทธิ์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมลือโบตกอำเภอละแงะจังหวัดนราธิวาส ใช้อำนาจเบิกเงินในโครงการอาหารกลางวัน แต่ไม่ยอมบอกวัตถุประสงค์ ว่านำเงินไปใช้ เพื่อกิจกรรมใด และยังเบียดบังไว้เป็นประโยชน์ส่วนตนครับ ไม่ส่งเงินใช้ยืมตามกำหนดด้วย ศาลเห็นแล้วว่าการกระทำของจำเลยมีความผิดหลายกรรมให้จำคุก กระทงละห้าปี สิบสี่กระทงรวมแล้วเจ็ดสิบปีครับแต่จำเลยให้การรับคำสารภาพจึงลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือสามสิบห้าปีแต่อย่างไรก็ตามคดียังไม่ถึงที่สุด ยังอยู่ภายใต้การอุทธรณ์อยู่จึงต้องรอศาลพิพากษาในขั้นตอนต่อไปครับผม
ขอบคุณคุณพัฒภูมิมากๆเลยนะคะ เห็นได้ว่าเด็กๆทุกคนนะคะ ยิ้มหน้าบานกันเลยทีเดียว สำหรับข่าวต่อไปนะคะ จะเป็นข่าวที่น่ายินดีอีกเช่นกันค่ะ ข่าวนี้นะคะจะเป็นยังไงขอเชิญคุณกฤษณพงษ์เลยค่ะ
เรามาดูเรื่องชื่นใจกันหน่อยนะครับท่านผู้ชม เอ่อเป็นข่าวมาจากน้ำใจของคนไทยนะครับ ที่ไปช่วยเหลือพี่น้องสองคนที่เขาเรียนออนไลน์แต่ว่าที่บ้านยากจน ซึ่งที่บ้านเขานะครับมีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว และได้สลับกันใช้ครับแต่ว่าเด็กทั้งสองนี้ยังเป็นเด็กที่ มีผลการเรียนดีทั้งคู่นะครับ พอข่าวนี้ครับได้แพร่กระจายออกมาครับ ก็มีอ่า ทานบริจาคหลั่งไหลมาอย่างมากมายเลยครับ โดยล่าสุดมียอดบริจาคอยู่ที่สามล้านเจ็ดแสนบาทครับแล้วก็ตอนนี้ได้ปิดบัญชีรับบริจาคไปแล้วนะครับ ผู้บัญชาการ กองพลทหารราบที่สามกองทัพภาคที่สองไปเยี่ยมช่วยเหลือครอบครัวของน้องวิวที่อยู่ชั้นม ห้าและน้องฟิวที่อยู่ชั้นม สี่ ที่เป็นเด็กเรียนดีนะครับ แต่ทั้งคู่นะครับ ยากจนและอยู่ในบ้านที่มีสภาพผุพังไม่มีไฟฟ้าไม่มีเลขที่บ้าน อยู่อยู่ที่อ่าอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับ โดยได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคครับ ไปมอบให้เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิต รวมถึงมอบพันธุ์ไก่จำนวน ยี่สิบ ตัวพร้อมอาหาร สอง กระสอบ ปลานิล หนึ่งพัน ตัว พร้อมอาหาร สอง กระสอบ รวมไปถึงถังน้ำปริมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะครับ นอกจากนี้ยังมีทุนการศึกษา ห้าพัน บาท และมีทุนเรียนภาษาอังกฤษ สอง ทุน ทุนละ แปดพัน บาท ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับ ที่ช่วยกันบริจาคให้เด็กสองคนครับ ได้เรียนหนังสือครับ แต่ตอนนี้ผมร้อนมากเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณกฤษณพงศ์ด้วยนะคะ โอ้ยข่าวนี้ก็น่ายินดีอีกเช่นกัน ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสองคนด้วยนะคะ ที่ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้สำหรับข่าวต่อไปจะเป็นภัยใกล้ตัวที่บางคนก็อาจจะรู้แล้ว หรือบางคนก็อาจจะยังไม่รู้สำหรับโทษของชาไข่มุกนะคะ จะเป็นยังไงขอเชิญคุณกิติกรได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมนายกิติกรสอสำรันนะครับ ช่วงนี้พบกับข่าวภัยแฝงของชานมไข่มุกนะครับ ซึ่งชานมไข่มุกเป็นเอ่อเครื่องดื่มที่นิยมกันมากครับในไทยนะครับ ซึ่งหลายคนก็สงสัยเรื่องน้ำตาลและแคลอรี่ภายในชานมไข่มุกนะครับ ซึ่งเอ่อมูลนิธิผู้บริโภคได้ออกมาเผยว่าในชานมไข่มุกนะครับ ในแต่ละยี่ห้อนะครับ มีน้ำตาลอย่างน้อย สี่ ช้อนชาไปจนถึง สิบ ช้อนชานะครับ และเอ่อมีสารกันบูดอีกด้วยนะครับ ถ้าเรารับประทานในปริมาณมากๆ ก็อาจจะส่งผลเสียให้กับร่างกายนะครับ
ขอบคุณคุณกิติกรนะคะสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ บางคนก็ยังไม่รู้เลยวันนี้เราได้เอามานำเสนอให้ทุกท่านรู้แล้วนะคะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงสุดท้ายสำหรับช่วงรอบรู้มอขอกับคุณณัฐสุดาและคุณพรหมพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้พบกับรอบรั้วมข กับดิฉันณสุดากองฉันทะ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราตอนนี้มีข่าวที่นักศึกษาให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ ได้มีไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยออกมา ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นนักศึกษาพละศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะศึกษาศาสตร์ของเราเองค่ะ โดยน้องเขาก็ได้มีการมาทำงานภายในคณะศึกษาศาสตร์ด้วยนะคะ ทำให้นักศึกษาบางกลุ่มกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ วันนี้เราก็ได้ส่งคุณพรหมพลอยไปลงพื้นที่สัมภาษณ์นักศึกษาที่ยังต้องไปทำงานภายในคณะศึกษาศาสตร์ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรไปชมภาพเหตุการณ์กันเลยค่ะ
ค่ะคุณนัสดาคะตอนนี้เราก็มาอยู่ณคณะศึกษาศาสตร์นะคะเราจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาที่ยังต้องใช้สถานที่ของคณะศึกษาศาสตร์กันอยู่นะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ครับผมครับ
หลังจากที่ได้ทราบข่าวว่ามีนักศึกษาคณะศึกษาติดโควิดคุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ตอนแรกก็รู้สึกตกใจมากครับ ไม่คิดว่าจะใกล้ตัวขนาดนี้ ยิ่งเป็นน้องพละศึกษาด้วยแล้ว ยิ่งกังวลไปใหญ่เลยครับผม
ค่ะแล้วได้รับผลกระทบอะไรจากเหตุการณ์นี้บ้างคะ
สำหรับผลกระทบที่ได้รับนะครับก็คือการจำกัดการใช้ห้องต่างๆครับ อย่างเช่นห้องแอโรบิกข้างบนก็ ยกเลิกการใช้ไปแล้วตอนนี้ปิดชั่วคราว แล้วก็ห้องสโมสรนี้ก็ปิดแล้วครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผลกระทบที่ได้รับก็คือทางด้านจิตใจนะครับ มันก็เป็นกังวล ว่าเฮ้ยเราติดหรือยังอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโดยตรงหรอกครับ แต่ว่าผมอยู่ใกล้กับกลุ่มเสี่ยง จึงไม่ต้องกักตัวแต่ต้องดูอาการตัวเองครับ
แล้วคุณมีวิธีการป้องกันและปรับตัวกับเหตุการณ์นี้อย่างไรบ้างคะ
อ่าสำหรับช่วงนี้ก็เป็นการแบบ เน้นระยะห่างทางสังคมนะครับ ไปไหนก็ใส่แมส ล้างมือตลอดนะครับ แล้วก็ กักตัวดูอาการตัวเองนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ประมาณนี้ครับ ครับผม
ค่ะเราก็จะได้เห็นแล้วนะคะว่านักศึกษามีความตื่นตัวและระมัดระวังตัวกันมากขึ้นนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับการลงพื้นที่สัมภาษณ์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะคุณรัศดาคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพรหมพลอยค่ะ จะเห็นได้ว่าการใช้ชีวิตของนักศึกษา ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก จะต้องมีการปรับตัวในรูปแบบต่างๆ ช่วงนี้จะออกไปไหนก็ขอให้ทุกคนสวมแมส พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ สำหรับวันนี้ดิฉันณสุดากองฉันทะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณณัฐสุดาและคุณพรหมพลอยนะคะ โอ้ยเรื่องนี้นะคะ ใกล้ตัวเราและเป็นสถานการณ์ปัจจุบันด้วย ก็อยากจะฝากทุกคนก่อนออกจากบ้านใส่แมสทุกครั้ง ล้างมือให้สะอาดดูแลสุขภาพด้วยนะคะสสำหรับวันนี้ดิฉันภัทราพรขอกันกลาง ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ